เรื่องดราม่าที่อเมริกาตอนนี้นะคะ เรื่องเงินเยียวยารอบที่สอง อันนี้ก็ยังไม่ผ่านก็ยังมีดราม่ากันเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็คนตกงานนะคะ คนตกงานกับคนทำงานได้เงิน อ่า คนตกงานได้เงินมากกว่าคนทำงานนะคะ อัปเดตข่าววันนี้ <laughs> เอาไม่ใช่ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปของวันนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของวันนะคะ วันนี้ก็มานั่งคุยกันนะคะ เพิ่งเลิกงานอีกเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ข้างนอกฝนตกรินๆนะคะ วันนี้วันมีแผนว่าวันจะออกไปถางหญ้านะคะ แล้วก็จะออกไปเตรียมแปลงปลูกผักอีกด้านหนึ่งที่วันทำไว้ก่อนหน้านั้นแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้จะมาทำอีกด้านหนึ่งนะคะ แต่ว่าพอดีฝนตกรินปรอยๆนะคะ มันก็เลย ทำคลิปนั่งคุยดีกว่านะคะ เดี๋ยวสงสัยจะหยุดตกแล้วมั้งคะ เดี๋ยวมันจะออกไปหลังจากทำคลิปจบแล้วนะคะ วันนี้นะคะมันก็จะมาอัปเดตข่าวสารเล็กๆน้อยๆให้เพื่อนๆฟังนะคะ เผื่อมีใครสนใจ ก็คืออย่างนี้นะคะ วันจะมาอัปเดต เงินเยียวยารอบแรกนะคะสำหรับครอบครัววันนะคะ ว่าได้รับหรือยังนะคะ สรุปแล้ววัน ได้รับแล้วนะคะ เงินเยียวยา ของทางรัฐบาลที่เขา ให้กับ ประชาชนของเขาในช่วงที่เกิดโรคระบาดแบบนี้นะคะ คือวันได้รับตั้งแต่วันที่ สิบห้า เมษายนนะคะ คือ สิบห้า เมษายนก็กลางเดือนที่แล้วใช่ไหมคือ แต่วันไม่ได้ไปเช็ค ว่าวันได้รับหรือยังนะ แต่เมื่อวานอ่ะวันได้มีโอกาสไปแบงก์แต่แบงก์ปิดนะคะ คือแบงก์ปิดนะคะ เขาไม่ได้ให้คนเข้าไปใน ตึกนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลย ขับรถทำธุรกรรมผ่านประตูนะคะ ผ่านหน้าต่างนะคะ ทางแบงก์เขาเรียก drive thru นะคะ ผ่านหน้าต่างนะคะ แล้วก็ ให้แฟนถามว่าเราขอ statement หน่อยได้ไหม เพราะว่าวันอยากรู้ว่าเราได้รับเงินเหมือนชาวบ้านเขาไหม <laughs> คือไม่ คือวันจริงๆอะวันไม่แน่ใจไงว่าวันจะได้รับไหม หรือว่าคือเขาให้จริงๆหรือเปล่าอะแต่ได้ยินแต่เพื่อนที่ทำงานบอกว่า อ๋อเขาได้ เขาได้กันแล้วได้กันแล้วอะไรเงี้ย แต่เขาก็ถามวันว่าวันได้หรือยัง วันก็บอกว่า ไม่รู้ยังไม่ได้ไปแบงก์แล้วก็ไม่ได้โทรเช็คไม่ได้อะไรเลย คือวันไม่ได้ ตื่นเต้นกับอันนี้ไงก็เลยแบบได้ก็ได้ไม่ได้ก็ ขี้เกียจไปตามอะนะคะ ก็เลย เมื่อวานก็เลยไปแบงก์แล้วก็ บอกแฟนว่าขอ statement เขาให้ให้หน่อยว่าอยากดู ก็ สรุปแล้วนะคะ ก็คือได้นะคะได้ได้ สองพันสี่ร้อย เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะคะ ต่อครอบครัวนะคะ ก็ได้ statement มานะคะ วันก็ดูแล้ว โอ้ ได้จริงๆด้วยนะ ได้จริงๆ ไม่ได้โกหกนะคะ แล้วก็อีกอย่างนะคะ เมื่อวานมันก็ ไปไปรษณีย์ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วนะคะ มันก็จะมีจดหมายจาก ทางกระทรวงการคลังนะคะของสหรัฐอเมริกานะคะ มาแจ้งให้เราด้วยว่า เขาได้จ่ายเงินให้ นะคะ คือ วันจะบอกว่านะ สหรัฐอเมริกาเป็นอะไรที่ วันอะ จะบอกว่า มันเป็นประเทศที่ระบบอะไรเขารู้สึกว่ามัน มันทำให้คนอยากมาอยู่อเมริกานะวันว่านะแต่สำหรับวันนะวันพูดถึงชอบอเมริกาไหมชอบค่ะชอบเมืองไทยไหมรักเมืองไทยชอบอเมริกาชอบที่เขาเป็นระบบระเบียบอะไรเงี้ยนะคะเป็นอ่า system อะไร processing ของเขาเนี่ยมัน มันคือมันมันดีอะอย่างอย่างอย่างเงินเยียวยารอบแรกใช่ไหมคะที่เขาโอนให้ทุกๆคนนะนะคะ เสร็จแล้วเขาโอนผ่านแบงก์เขาโอนเขาเขียนเช็คให้ส่งทางไปรษณีย์อะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็เขาก็ยังมีจดหมายอะไรเงี้ยนะคะอย่างอย่างจดหมายเงี้ยนะคะ มาจากกระทรวงการคลังนะคะ อ่ากระทรวงการคลังของอเมริกานะคะ เขาจะระบุว่าเอ่อเลยว่า มาจากไหนนะคะแล้วก็เขาได้โอนตังให้แล้ว ด้วยจำนวนเงินเท่านี้เท่านี้นะคะแล้วก็ แล้วก็เขาให้เหตุผลด้วยนะว่าเนื่องในแบบว่าประเทศทั่วโลกเนี่ยค่ะเกิดวิกฤตการณ์พวก เกี่ยวกับสุขภาพนะคะเศรษฐกิจ ไม่ดีอะไรเงี้ยนะคะเกิด pandemic ขึ้นมานะคะแล้วก็รัฐบาลก็ได้เอาเงินออกมาจำนวนเท่าไหร่เท่าไหร่นะคะเขาบอกในนี้นะคะ บอกคือบอกในนี้หมดเลยนะคะว่าเอาเงินเอาเงินออกมา ที่จ่ายในจำนวนอ่า ช่วยเยียวยารอบแรกเนี่ยจำนวนเงินอ่า สองจุดสอง ล้าน ล้านล้านล้านดอลลาร์นะคะก็บอกในนี้นะคะเขาก็เขาก็มีการ อ่าส่ง เงินที่คุณได้ตามที่เขาอ่าประกาศไว้นะคะรอบแรกนะคะ มันทำให้เรารู้สึกว่าเออเขาให้ความสำคัญกับคนของเขาอะนะคะอาจจะได้ช้าได้ได้ อาจจะได้ช้าได้เร็วแต่วันมั่นใจนะเขาจ่ายจ่ายทุกทุกคนนะที่มีรายได้ตามที่เขากำหนดนะคะ ถ้าถ้าคุณมีรายได้เกินอ่ะอาจจะไม่ได้นะคะแต่เขาก็ช่วย ทั้งธุรกิจเล็กธุรกิจ ใหญ่นะคะที่มีผลกระทบนะคะในช่วงโรคระบาดประมาณนี้มันทำให้มันรู้สึกว่าประเทศเขามันระบบอะไรของเขารู้สึกว่าเขา ทำให้ประชาชนของเขามั่นใจมากขึ้นในการ ดำรงชีวิตนะคะไม่ เขาเรียกอะไรนะไม่ ไม่ต้องไปรอมากไม่ต้องไป อ่า ร้องเรียนหรือไม่ต้องไปแบบเขาเรียกอะไรนะคะ ไม่ต้องไป รอรอแล้วรอเล่านะคะ คือคือทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยคนมันเยอะ นะคะ ต้องต้องเข้าใจด้วยว่าคนเยอะจะให้มาทำอะไรให้มันทันใจทุกคนมันก็ไม่ได้นะคะ แต่ว่าแต่ถือว่าระบบของเขาอะระบบราชกงราชการของเขารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ อ่า มันน่าชื่นชมนะวันว่านะ จริง ๆ เขาไม่ต้องเขียนจดหมายอ่ะแจ้งเราเป็นจดหมายอย่างนี้มาก็ได้นะ ถ้าผ่านทางแบงก์นะคะ ทุกคนก็จะรู้ว่าเออคุณได้ แต่อันเนี้ยนะคะมันเหมือนมีจดหมายมาว่าโอเคนะอ่า เงินเยียวยารอบนี้นะคะ มันเป็นเงินเยียวยารอบแรกทำไมเราถึงจ่ายคุณแล้วประเทศเนี่ย จ่ายเงินออกมาในคลังเท่าไหร่เท่าไหร่เขาจะบอกหมดในนี้นะ คือมันเป็นอะไรที่วันคิดว่าไม่รู้เมืองไทยบ้านเรามีไหมอ่ะ เดี๋ยวนี้ไม่ไม่ ไม่ค่อย วันไม่ค่อย อันนี้ทางไทยเรานะคะ แต่ว่า ทางอเมริกานะ เนี่ยมันออกมาจาก White House Washington เลยนะคะ ก็ วันคิดว่ามัน เขาเป็นอะไรที่เป็นระบบ เขาเป็นอะไรที่มัน เหมือนเขา ให้ประชาชนรู้อะ เขาเหมือนกับเขาให้ความสำคัญกับ ทุกอย่างกับประชาชนอะไรเงี้ยนะคะ ก็มีทั้งจดหมายแล้วก็จริงๆก็เหมือนอย่างที่วันบอกนะคะ เขามีจดหมายมาให้แจ้งเราว่าโอเคเขาได้โอนเงินเท่านี้เท่านี้นะคะ คือระบบอะไรของเขาเนี่ยวันรู้สึกว่ามัน เหมือนกับพอใจนะ เหมือนกับ ชื่นชมอ่ะ มันเป็นอะไรที่ วันก็ไม่รู้สิ คือเหมือนกับ คงจะเป็นเหมือนอ่ากรมสรรพากรบ้านเราเนาะเวลาได้อ่าเขาส่งเช็คมาอย่างเงี้ยเขาจะมีจดหมายมา แต่อันเนี้ยมันเป็นอ่าคล้ายๆว่าเป็นเงินช่วยเหลือนะเขาก็จะมีบางคนก็จะเขาจะส่งผ่านเช็คนะคะ อ่า บางคนเขาก็จะได้ผ่านเช็คทางไปรษณีย์ใช่ไหมคะ บางท่านเขาก็จะได้แบบทางแบบผ่านโอนผ่านทางแบงก์นะคะ แต่ว่ามันมีจดหมายอย่างเงี้ยมาให้เราด้วยไง แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเออเขาให้ความสำคัญกับ การอธิบายข้อมูลนะคะ การอธิบายว่าจำนวนเงินที่เขาว่าออกมาเนี่ยเท่าไหร่นะคะ จดหมายฉบับนี้นะคะบอกหมดเลยนะคะ เนื่องจากอะไรเขาถึงได้จ่ายเงินจำนวนนี้นะคะ แล้วก็ออกมาจากคลังเท่าไหร่เท่าไหร่อะไรเงี้ย มันเป็นอะไรที่น่าชื่นชมนะวันวันยกย่องนะจริงๆ ก็ ก็ได้แล้วค่ะ <laughs> ได้จริงๆนะคะ ได้จริงๆ แล้วก็เงินเงินตัวนี้นะคะ ได้จริงๆ แล้วก็เป็นอะไรที่เป็นอะไรที่มันบอกไม่ถูกนะคะ คนที่อยู่ต่างประเทศนะคะ แล้วก็ มันเป็นอะไรที่เราแบบ ขอชื่นชมนะอเมริกา ตรงนี้นะคะ เอ่อ ถ้าเมืองอ่า ในเงินรอบแรกนะคะ วันแบบ เออ มันได้จริง ๆ นะ เงินรอบแรกอะนะคะ แล้วก็ เป็นอะไรที่ไม่คาดไม่ถึงกันเนาะ อาจจะได้ช้าได้ได้เร็วนะคะ แต่ว่าคนของเขาค่อนข้างเยอะ เขาก็ว่านะคิดว่ามันเป็นอะไรที่มันก็เป็นเงินภาษีที่เราจ่ายไปอะแหละนะคะ แต่ว่า ได้มามันก็ก็ถือว่าเขามี นโยบายช่วยนะคะ ก็เป็นอะไรที่แบบ เขามีระบบระเบียบเขาให้เขาก็ให้จริงๆนะ มันเช็คง่ายอะไรง่ายด้วยแหละอเมริกานะคะ ประเทศที่เขาแบบ เจริญแล้วนะคะ เขาก็จะมีระบบของเขาค่อนข้างดีนะคะ อเมริกาเนี่ยนะคะมัน อาจจะเป็นแถวยุโรปแถบอเมริกานะคะ ระบบการ เอกสารของเขาเนี่ยค่อนข้างจะเป๊ะๆนะคะ วันสังเกตตั้งแต่วันเริ่มทำวีซ่านะคะ วีซ่ามาอเมริกานะคะ วันทำเองทุกอย่างเลยนะคะ วีซ่าวัน วันไม่ได้จ้างใครนะคะ วันนั่งอยู่หน้าคอม กับกับแฟนนะคะ แฟนวันอยู่อเมริกา วันอยู่ไทยนะคะ เวลาทำเอกสารวีซ่าอะไรพวกนี้วันทำเองหมดเลยนะคะ เพราะว่าจ้างเนี่ยเขาค่อนข้างแพง วันก็ศึกษา เกี่ยวกับวีซ่าต่างๆนะคะ ที่อยู่อเมริกานะคะ ว่ามีวีซ่าอะไรบ้างนะคะ ส่วนของวันเป็นวีซ่าคู่หมั้นมันก็จะศึกษาเป็นกรณีพิเศษหน่อย เพราะว่าวันจะทำเอกสารเองนะคะ เพราะถ้าคุณไปจ้างนะคะ ค่อนข้างจะแพง วันคิดว่าน่าจะเป็น สี่หมื่น ห้าหมื่น อัพนะ วันคงไม่มีตังค์ไปจ่ายเขา <laughs> เลยทำเองดีกว่านะคะ โอเคค่ะ เรื่องที่สองนะคะที่วันจะมาอัปเดตให้ฟังนะคะ เกี่ยวกับเงินเยียวยารอบที่สองนะคะ ที่ เขามี เสนอร่างเข้าไปนะคะ เพื่อจะ ให้ คนที่ทำงานใน สภาอะไรพวกนี้นะคะ ได้อนุมัติหรือเปล่านะคะ ก็คือตอนนี้นะคะไม่แน่ใจว่าจะผ่านไหมนะคะ เพราะว่ามันเป็นเงินค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็เป็นเงิน จำนวนไม่น้อยนะคะสำหรับ สองพัน เหรียญดอลลาร์ต่อเดือนนะคะ แต่ว่าถ้าผ่านนะคะก็คง คือคือคงดีกับทุกคนนะคะ ต้องลุ้นกันต่อไปนะคะ ว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านนะคะ แต่ว่ากรณีที่เกิดขึ้นตอนนี้นะคะที่ก็ที่อเมริกาตอนนี้นะคะ เกี่ยวกับเงินเยียวยารอบที่สองนี่นะคะ คืออะไรนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยววันจะเล่าให้ฟังนะคะ เงินเยียวยารอบที่สองนี้นะคะ ที่เขาจะ ที่เขาเสนอ เข้าไปนะคะ เพื่อจะให้ อนุมัติหรือเปล่าว่าจะผ่านหรืออนุมัติหรือเปล่าเนี่ยคะ คนที่จะได้รับ เงิน สองพัน เหรียญ ต่อเดือนเป็นเวลา หก เดือน แล้วก็ รับอีกพันหนึ่งนะคะ ตลอดทั้งปีนะคะ ตลอดปีหนึ่งนะคะ จนกว่าโรคระบาดจะหมดไปนะคะ มันมีอย่างนี้นะคะ เงินเยียวยารอบที่สองนะคะ ก็คือ จะได้รับนะเป็นถ้าเป็นคนโสดนะคะ ก็จะได้รับเงิน สองพัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะคะ แต่คุณต้องมีรายได้อ่าอยู่ที่ คือต่ำกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น เหรียญนะคะ ถ้าเป็นคู่แต่งงานก็จะเป็นอ่าต้องมีรายได้ ไม่เกินไอหรือไม่เกินหรือต่ำกว่า สองแสนหกหมื่น เหรียญสหรัฐนะคะ แล้วก็บวกอีกลูกของคนได้อีกประมาณสามคนนะคะ ก็คือ สี่พัน เหรียญต่อครอบครัว ถ้าบวกลูกอีกสามคนก็เป็น ห้าพันห้าร้อย เหรียญสหรัฐ อ่านะคะ ต่อต่อเดือนนะคะ ค่อนข้างจะเยอะนะคะ ถ้าเป็นเวลาหกเดือนนะคะ ก็ ถือว่าเยอะนะคะ เพราะว่าเงินที่เขาให้มางวดแรกนะคะ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญเนี่ย มันทำอะไรได้ไม่เยอะหรอกค่ะ ที่อเมริกานะคะ ค่าเช่าบ้านก็หมดแล้วอะ ถ้าบางคนเขาผ่อนรถอย่างเงี้ย เดือนหนึ่งเนี่ยมันก็หมดแล้วนะ เดี๋ยวจะค่าอาหารค่าอะไรอีก คือเขาไม่ได้มีรายได้อื่นไงคะ เพราะว่าตกงานถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นนะเงิน หนึ่งพันสองร้อย เหรียญเนี่ยที่อเมริกามันใช้ได้ไม่ ไม่ได้นานหรอกค่ะ เดือนเดียวก็หมดแล้ว เพราะฉะนั้นแหละทำไมเขาถึง เสนอ เงินเยียวยารอบที่สอง เพราะเขาเห็นว่า คนยังตกงานอยู่นะคะ แล้วก็ ธุรกิจต่างๆยังปิดอยู่นะคะ แต่ว่าช่วงนี้นะคะ เขาก็ปล่อยให้คนไปทำงานนะคะ แต่ว่า นะคะ มันไม่ได้แบบปล่อยให้บางเป็นบางรัฐเท่านั้นนะคะ เสร็จแล้วนะคะ การที่ คุณเขาปล่อยให้คุณล็อกดาวน์เนี่ย เหมือนอ่า unlock down ก็คือให้ทุกคนออกไปทำงานแล้วเนี่ย มันมีอีกในหนึ่งที่เขาก็เกิดดราม่าขึ้นแค่ว่าอาจจะเกิดไวรัสรอบสองขึ้นมานะคะ เพราะว่า คุณปล่อยคนออกไปนะคะ แล้วก็ไปติดเชื้อแล้วกลับบ้านอะไรเงี้ย คือมันมันหลายอย่างนะคะ เขาก็มีดราม่าเรื่องนี้เกิดขึ้นนะคะ บางคนนะคะ ถ้าออกไปทำงานแล้วคุณต้อง ปฏิบัติตามคำ หรือปฏิบัติตามกฎที่เขาให้นะคะ คุณต้องดูแลตัวเองอย่างดีนะคะ คุณก็ต้องสวมหน้ากงหน้ากากอะไรให้มัน ควบคุมนะคะ แล้วแล้วก็อีกอย่างนะคะ ดราม่าเรื่อง เงินเยียวยารอบที่สองนะคะ มีอะไรหรือเปล่านะคะ คนที่จะได้รับนะคะ มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินเยียวยารอบที่สอง ถ้ามันผ่านนะคะ ก็คือหนึ่งนะคะ คนอเมริกันทุกคนเขาเรียก ยู เอส Citizen ทุกคนนะคะ จะได้ Permanent Resident อย่างวันเนี่ย ก็จะได้รับนะคะ แล้วก็มี ผู้ที่ไม่ใช่ citizen นะคะ ก็จะได้รับนะคะ หรือ visitor ก็คือคนที่มาเข้ามาในสหรัฐอเมริกาประมาณ สาม เดือนถูกต้องตามกฎหมาย ก็จะได้รับมีสิทธิ์ได้รับ เงินจำนวน สองพัน ดอลลาร์นะคะ ประมาณ หก เดือนนะคะ ที่เขาบอกนะคะ คุณได้รับ สองพัน ดอลลาร์ หก เดือน สี่พัน ดอลลาร์ต่อครอบครัว แล้วเขาก็บอกยังบอกอีกนะคะ ถ้าร่างนี้ผ่านก็คืออีก หนึ่งพัน นะคะ เขาจะให้ตลอดทั้งปีนะคะ ปีหนึ่งนะคะ จนกว่า ไวรัสตัวนี้จะจบลงนะคะ เขาเท่าที่วันเข้าใจนะคะ ทีนี้ดราม่าเกิดขึ้นก็คืออย่างที่บอกนะคะ ทางคนอเมริกันเขาก็จะคิดว่าฮึม โอเค คนที่ไม่ใช่อ่า ไม่ใช่พวกที่ถือ green card ไม่ใช่พวกที่ U S citizen นะคะ ทำไมเขาจะต้องไปจ่ายเงินภาษีเขาให้พวกนั้นด้วย อย่างเช่นคนที่มาเป็น visitor คือเข้ามาอเมริกาแค่ สาม เดือน แต่ถูกต้องตามกฎหมาย ทำไมจะต้องไปจ่ายเงินให้เขาด้วยอะไรเงี้ยมันก็เกิดดราม่าขึ้นมานะคะ แล้วก็มี มีดราม่าที่บอกว่า เกี่ยวกับคน คนตกงานนะคะ ว่าทำไม เขาได้เงินมากกว่าคนที่ทำงานนะคะ บางบางคนเพื่อนมานะคะที่ตกงานนะคะ เขาได้รับเงิน unemployee นะคะ ต่อ week นะคะ เจ็ดร้อยเหรียญนะคะ ต่อ week นะคะ เจ็ดร้อยเหรียญต่อ week ก็เลยอพอฟังอย่างนั้นเขาก็เกิดดราม่าขึ้นว่า อ้าว คนตกงาน <coughs> ทำไมได้เงินได้เงินจากรัฐมากกว่าที่ที่คนที่ทำงานอะไรเงี้ย บางอย่างมันก็ไม่แฟร์นะคะ หลายๆเรื่องที่เขาดราม่ากันอยู่ตอนนี้นะคะว่าเกี่ยวกับเงินเยียวยารอบที่สองนี่ทำไม คนนี้ได้คนนี้ไม่ได้คนนั้นตกงานทำไมได้เยอะกว่าคนทำงานอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็มีคนที่เพิ่งเข้ามาในประเทศอเมริกาอย่างมาเยี่ยมอะไรเงี้ยค่ะประมาณสามเดือนแต่ถูกต้องตามกฎหมายแล้วทำไมทางรัฐจะต้องไปจ่ายให้เงินจำนวนนี้ให้เขาทำไมไม่เอามาช่วยอ่ะ คนอเมริกันจริงๆอะไรประมาณนี้นะคะ ก็มีเรื่องดราม่าเกิดขึ้นนะคะ เดี๋ยววันจะมาเล่าให้ฟังวันหลังนะคะ ซึ่งก็เป็นอะไรที่ อันนี้ยังไม่ผ่านเลยนะยัง ยังมีการถกเถียงกันประมาณนี้นะคะ เพราะว่าจริงๆเงินไอ้พวกนี้ที่เข้ามาที่เขาเอามาให้ช่วยเหลือเราก็คือเงินที่ภาษีที่เราทำงานและจ่ายไปนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะก็คือ อัปเดตข่าววันนี้ <laughs> เอาไม่ใช่ อัปเดตเรื่องต่างๆวันนี้นะคะ มันก็ เอามาคุยให้ฟังเท่านี้นะคะ แล้วก็เรื่องดราม่าอะไรพวกนี้เยอะมากนะคะ ตอนนี้ที่อเมริกานะเรื่องดราม่าที่อเมริกาตอนนี้นะคะ เรื่องเงินเยียวยารอบที่สองอันนี้ก็ยังไม่ผ่านก็ยังมีดราม่ากันเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็คนตกงานนะคะ คนตกงานกับคนทำงานได้เงิน อ่าคนตกงานได้เงินมากกว่าคนทำงานนะคะ แล้วก็การประท้วงในการการเปิด ธุรกิจในอเมริกาให้คนออกไปทำงานอะไรเงี้ยนะเขาเกิดดราม่าขึ้นเหมือนกันนะคะ เดี๋ยววันหลังวันค่อยมาเล่าให้ฟังนะคะ ถ้าไม่ลืม ก็คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ พูดเยอะมากเลยอะแล้วก็เดี๋ยววันจะออกไปข้างนอกทำสวนแล้วเพราะว่าฝนหยุดตกแล้วนะคะ เดี๋ยววันจะออกไปพรวนดินถางหญ้าตามภาษาวันนะคะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพนะคะทุกคนแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวก็มาคุยกันหรือไม่ก็ทำสวนนะคะ ยังไม่ได้ไปซื้อของนะคะ จะเป็นเดือนแล้วของกินจะหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวก็ค่อยคุยกันคลิปหน้านะคะ ดูแลสุขภาพค่ะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็ปลอดภัยทุกคนพระคุ้มครองค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้ว